นี่นะครับทุกคนวันนี้เราจะมาเปลี่ยนไฟหน้านะครับตัว Revo Rocco นะครับผมแล้วก็ RevoGRsport นะฮะ จากเดิมนะฮะโคมไฟจะเป็นสีเทาดำแบบนี้นะฮะแต่วันนี้เรามีนะฮะตัวลูกเล่นใหม่นะฮะเป็นโคมไฟนะครับ black gloss แบบนี้นะฮะได้ความสปอร์ตนะฮะเป็น Black Edition แบบนี้เลยนะฮะด้านในจะเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยนะครับผม มาในตัว Z นะครับผมมาในตัว Z 2024 นะฮะได้ทั้งความสวยงามสปอร์ตดุดันนะครับผมสำหรับ Revo นะฮะปี 2024 นะครับ 2020 ขึ้นมาถึง 2024 นะฮะอยากจะได้ไฟหล่อๆแบบนี้นะฮะหรืออยากจะได้ไฟเป็นของตัว Rocco หรือ GR แบบนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามที่ LK Auto ของเราได้เลยนะฮะได้ไฟหน้าเป็น bi-beam projector นะฮะแล้วก็เป็น LED แบบใหม่นะฮะพร้อมชุดปลั๊กตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับผมยังไงฝากไลค์นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะติดตาม LK ของเราไปด้วยนะสวัสดีครับ